กินหนูมา โอ้ ดิดิ ดิ โอ้เลยเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวก่อน
ดุกดิก
ดูดิโอ้โอ้ดูดิกับใครได้ไอ้ยา
<laughs> อันเร็ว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 
เร็วเร็ว
มาดุกดิกมาเร็ว
ว่ายน้ำใจ
เร็วเร็วดุกดิกเร็วเร็ว
ขึ้นมาดิเร็ว
ดุกดิกมาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ดูดิ โอ้
โอ้
โอ้ยโอ้ไปเลยไปลู ลู ดูดิโดนครับ
โดดกะ
เร็วดูดิ
ลูลูกกัน <laughs> พาสองตัวแสบ มาเล่นน้ำ คุณแม่ซูชิกับคุณแม่ดุกดิก
ไปน่ะ
เร็วเร็วเร็ว
มา เฮ้ยดิกมา ดู ปากฉีดหมดแล้วนะ นี่เอ้ย
<laughs> เอาดุกดิกเร็วเร็วดุกดิก
ดิกนิด
ดุกดิก
เอาดูดิเอาโอ้โอ้เลย
<laughs> มาละ
ดำน้ำ เฮ้ย
ไหนนะดุกดิกไหนนะ
เจอดุกดิกดำน้ำอ่ะ เอาดุกดิกดำน้ำดุกดิกดำ ดู
โอ้โอ้ มาเร็วมาเร็ว
ไอ้ยา
ดุกดิกมันชอบเล่นแบบอันอะแบบสบายใจ
ดุกดิกสามารถดำน้ำได้อะ
<laughs>
มาดุกดิกขึ้นมา
บอกขึ้น
ดุกดิกขึ้นมาเร็ว
มาเลย
มา